ข่าวด่วนครับทุกคน วันนี้นะครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะก็กำลังเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ แต่ต้องบอกว่าวันนี้จะมายกประเด็นนะครับที่มีทางบ้านเนาะคอมเมนต์มานะครับ อบอกว่าทำไมทำแต่ข่าวคนเดียว เขาไม่ได้ดังค้ำฟ้าหรอกนะครับโอ้โหเจอคอมเมนต์แบบนี้อุ้มอิ้มคิดเห็นยังไงนะครับเมื่อวานนี้ก็เจอคอมเมนต์นี้ แล้วก็ลบไปเพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นประเด็นอะไรต่างๆนะครับถามว่าเจอคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยบ่อยไหมก็ค่อนข้างที่จะบ่อยแต่เจอก็ลบนะครับไม่อยากให้มันเกิดดราม่า ถามว่าจริงไหมกับกับความดังของศิลปินที่ไม่ค้ำฟ้านะครับ อุ้มอิ้มมองว่า ถามว่าจริงไหมจริงแต่การที่จะดัง ให้ค้ำฟ้าหรือให้อยู่บนหิ้ง เป็นไปได้ไหมสามารถเป็นไปได้เพราะฉะนั้นแล้วการดังค้ำฟ้าเนี่ย เป็นไปได้นะถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ดังนะที่นี้คือ ความดังที่แบบ อยู่บนหิ้งอ่ะทุกคนนึกออกไหมว่า ยกตัวอย่างเลยอย่างคนที่มาคอมเมนต์รู้ทราบว่าเจาะจงถึงน้องอุ๋งอิงนั่นแหละเพราะว่าอุ้มอิ้มก็อ่านแต่ข่าวอุ๋งอิงเนาะลงช่อง อ่าถามว่าดังค้ำฟ้าได้ไหม ได้นะครับได้เลยแล้วก็สามารถเป็น อมตะได้ไหมสามารถดังแบบอมตะได้ทุกคนยกตัวอย่างเนาะเราเราเห็นมาหลายคนแล้วอย่างศิลปินดังๆที่เขาอยู่กันมานานๆอย่างบางคนก็คือยกให้เป็นแบบโอ้โหศิลปินที่อยู่บนหิ้งเลยอ่ายกตัวอย่างเขาจะยกยกตัวอย่างอย่างพี่เบิร์ดธงชัยอย่างเงี้ยครับ เขาก็เป็นศิลปินมานานมากเลยนะทุกคนตั้งแต่เขายังวัยรุ่นหรือว่ายังเด็กเลยแล้วนะตอนนี้เขาก็ยังมีชื่อเสียงอยู่ แล้วไม่ค้ำฟ้าตรงไหนถามว่าเรานี่แหละเรานี่แหละจะอยู่ค้ำฟ้าไหมอีคนอ่านข่าวนี่แหละนะจะอยู่ค้ำฟ้า จะจะไปก่อนศิลปินไหม นี่แหละครับทุกคนที่ต้องคิดหนักแล้วถามว่าเจอคอมเมนต์แบบนี้รู้สึกบั่นทอนไหมบางทีเราอ่านมันก็บั่นทอนอยู่แต่ว่า อ่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่ามันก็ มองได้หลายแง่มุมนะครับอย่างบางคนก็บอกว่า อาจจะไปเปรียบเทียบกับศิลปินที่เขาแบบดังไม่นานอย่างเงี้ยครับแต่เราก็จะเปรียบเทียบในมุมของเราว่าศิลปินที่เราเชียร์ที่เราอ่านข่าวเนี่ยเขาอาจจะดังนานก็ได้นะทุกคนอย่างอุ๋งอิงถ้าเขาประพฤติหรือปฏิบัติตัวเองดีนะครับแล้วก็รักษาความเป็นตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะอุ๋งอิงก็มีสิทธิ์นะครับที่จะดังนานเหมือนยกตัวอย่างเลยเหมือนพี่เบิร์ดธงชัยอย่างคุณจินตลาอย่างเงี้ยโอ้โหพี่จินตลานี่คือแบบ อยู่ตั้งแต่เรายังเด็กอะครับทุกคนเขาเขาเป็นศิลปินตั้งแต่เด็กเลยเหมือนอุ๋งอิงน่ะเคยได้ยินไหมคำว่า จินจินหากินมาแต่เด็กน้อยนะครับ จนเท่าทุกวันนี้พี่จินตลาก็ยังมีชื่อเสียงแล้วก็มียูทูบเบอร์หรือมีนักข่าวที่เล่าข่าวเขา ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ้มก็อาจจะเป็นนักข่าวคนแรกก็ได้หรือยูทูบเบอร์คนแรกก็ได้ที่อ่านข่าวอุ๋งอิ๋งไปตลอดหรือไปตลอดชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรมาตัดสินได้ว่าคนจะอยู่ค้ำฟ้าหรือไม่ค้ำฟ้า อ่าคนที่มาเม้นเองนั่นแหละจะอยู่ค้ำฟ้าหรือเปล่าอันนี้ อันนี้ก็ พูดยากพูดยากนะครับ การที่บอกว่าอยู่ค้ำฟ้าหรือไม่อยู่ค้ำฟ้าเนี่ยนะครับ มันเป็นไปได้เสมอครับทุกคน ศิลปินเนี่ยถามว่าเขาดังเขาไม่ได้ดังแบบ โอ้โห แต่เขาอ่ะทุกคนต้องบอกงี้นะครับว่าบางคนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ชื่อเสียงก็ยังอยู่ แล้วมันค้ำฟ้าไหมนะครับนะ มันก็ค้ำฟ้านะ อันนี้คือมองได้หลายแง่มุมครับทุกคน อันนี้คือไม่ได้มาบ่นให้ใครนะครับ แต่ว่าคือเราจะอธิบายในมุมของเราเนาะ เพราะว่าบางคนเขาก็มาเม้นในมุมของเขานั่นแหละ เรารู้ว่าทุกคนต่างมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง เช่นเดียวกันนะครับ นะ มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วศิลปินที่เขา เสียชีวิตไปแล้ว เขาก็ยังชื่อเสียงเขาก็ยังโด่งดังทุกวันนี้เพราะความดีที่เขาทำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะค้ำฟ้าอยู่ที่เรามากกว่าเราเนี่ยจะค้ำฟ้าหรือเปล่า <laughs> นะครับ อุ้มอิ้มเนี่ยจะค้ำฟ้าหรือเปล่านะครับ นี่ไม่ได้ว่าใครเนาะก็ ส่งกำลังใจเนาะไปให้ทุกคนที่กำลังเสพในเรื่องของหมอลำอยู่ คือทุกคนมีสิทธิ์วิจารณ์ได้ เราดูหมอลำเราดูให้มีความสุขดีกว่าเนาะทุกคน นะครับ เราดูหมอลำเนี่ย เราดูให้มีความสุข ฟังเพลงให้มีความสุข เชียร์ศิลปินให้มีความสุข ไม่ต้องไปคาดหวังหรอกว่าเขาจะดังนานหรือไม่นาน เราเชียร์คนที่เราชอบ ทุกคนจิตใจคนเรามันเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ อย่างบางวันอุ้มอาจจะแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอย่างบางวันเราอาจจะแบบว่า เปลี่ยนไปชอบ ศิลปิน อาจจะไม่ใช่แนวหมอลำก็ได้ อันนี้จิตใจคนเรามันไม่แน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่า ไม่รู้สิแต่อุ้มอิ้มเป็นคนที่แบบ รักใครแล้วรักเลยอะนะครับรักใครแล้วรักเลย แล้วก็ ไม่เปลี่ยนใจง่ายๆ ทุกคนเป็นคนที่ไม่เปลี่ยนใจง่าย ๆ ต้องบอกว่าอย่างอุ้มกับแฟนเนี่ยคบกันมาเกือบสิบปีแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าก็ตอนนี้ก็ยังรักกันดีคือมันมันอยู่ที่จิตใจคนเรามากกว่านะครับ อุ้มอิ้มเป็นคนที่ คือถามว่าข่าวกระแสก็กระแสจริง แต่ว่าถ้ารักใครแล้วก็คือ ก็ต้องอยู่กับเขาไปอ่ะ ทุกคนเนาะอย่างเรารักศิลปินของเราเราก็โอเคเชียร์เขาไป อุ๋งอิ๋งแม่บ้านแพงนะครับ วันนี้คือเดินทางมานะครับ ก็จะมารับ คนดูแลเนาะอยู่ปากช่องนะครับทุกคน แล้วก็ไปทำงานวันนี้จัดรายการอ่า เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม คนลูกทุ่งนะครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเดี๋ยววันนี้อาจจะเปิดเพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับ ในรายการฝากทุกคนไปติดตามอุ้มอิ้มด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าอ่า คือ น้องอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันที่ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสทำตรงนี้นะครับ ในการจัดรายการหรือว่าอะไรต่างๆ น้องก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากทำตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็น เป็นอ่า รับงานรีวิวหรืออะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอยากมาทำตรงนี้ เพราะว่า เราก็อยากเผยแพร่ความเป็นหมอลำให้กับคนภาคกลางได้รู้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เนี่ยก็ฟังได้เฉพาะคนกรุงเทพมหานครนะครับ หมุนมาดูฟังอุ้มด้วยนะ คืนนี้สามทุ่มนะครับ สามทุ่มตรงทาง หนึ่งร้อยสาม หรือคนลุกทุ่งไลฟ์เข้าไปขอเพลงกันได้นะครับทุกคนเดี๋ยวมิมจะแชร์ลงหน้าเฟซลงหน้าเพจอยู่ ฝากทุกคนเข้าไปติดตามมิมด้วยนะครับ เข้าไปให้กำลังใจกันได้นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเราไม่ได้มาพูดอะไรมากเลย พูดถึงคนที่มาคอมเมนต์บอกว่าศิลปินที่เราเชียร์เนี่ยคงไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า แต่เรามองว่าบางคนที่เขาไม่ได้อยู่แล้วเขาก็มีชื่อเสียง นะครับเขาก็ยังมีชื่อเสียงให้เราได้ ได้ติดตามกันอยู่ได้ได้แบบหมายถึงว่าไม่ได้ติดตาม <laughs> ไม่ใช่ติดตามคนที่เสียชีวิต ติดยังได้แบบว่าฟังเพลงเขาอยู่ เออเขาไม่อยู่แล้วเขาก็เราก็ยังฟังเพลงเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วมันตัดสินใครอะไรไม่ได้หรอกครับ ว่าจะอยู่ค้ำฟ้าหรือไม่ได้อยู่นะคิดเห็นเหมือนอุ้มไหม ใครมีความคิดเห็นเหมือนอุ้มอิ้มบ้างคอมเมนต์มาได้นะครับ ถามว่าเจอคอมเมนต์แรงๆกว่านี้ก็เจอแหละ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตหยิบยก คอมเมนต์นี้มาหน่อย เพราะว่าก็ ก็ ค่อนข้างที่จะ รุนแรงอยู่ <laughs> แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เจอมาเยอะ อุ้มอิ้มอยู่กับกระแสข่าวมาเยอะนะครับ เจอคนวิพากษ์วิจารณ์มาเยอะนะครับ ก็วันนี้ก็อยากหยิบยกประเด็นนี้มาเนาะ ซึ่งเราก็มีแง่มุมของเราที่จะอธิบายนะครับว่าศิลปินที่เรารักนะครับ บางคนเขาจากไปแล้ว เขาก็ยังมีเพลงให้เราฟังอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดว่าจะอยู่ค้ำฟ้าหรือไม่นะครับ นะ เข้าใจตามนี้นะครับ วันนี้ขับรถด้วยคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับไปด้วยนะครับเนี่ยก็ฝากติดตามอิมข่าวกระแส สนับสนุนอุ้มอิมได้นะครับ โดยการไม่ข้ามโฆษณาเดี๋ยว เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวอิมจะไปเจออุ๋งอิงอยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำอะไรไปให้น้องนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยรักทุกคนนะครับ